ครับสำหรับวันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ สถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่แม่กลองอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ เพราะว่าผมมีสัญญาไว้กับท่านนะครับ ก็ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็กำลัง นั่งเรือข้ามฟากนะครับ จากฝั่งมหาชัยไปฝั่งท่าฉลอมนะครับ แล้วก็ ท่าเรือสามบาทนะครับ มีตลอดทั้งวันนะครับ ก็ถ้าใคร สะดวกใช้รถยนต์ก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าใครสะดวกที่จะไป แบบใกล้ๆแล้วก็สะดวก จอดรถที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แล้วก็เดินทางข้ามฟากโดยเรือ ก็ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ หลังจากนั่งเรือข้ามฟากมานะครับ เราก็จะเดินเข้าไปที่วัดบ้านแหลมเพื่อไปสถานีรถไฟประมาณ ใช้เวลาประมาณสักประมาณห้านาทีก็ถึงนะครับ ก็ระยะเวลาก็ไม่ได้นานแล้วก็ไม่ไกลด้วยนะครับ แล้วก็ บริเวณข้างทางก็จะเป็นร้านขายอาหารแห้งของท่าฉลอมนะครับ พวกหมึกแห้ง ปลาแห้งอะไรต่างๆ อาหารทะเลแห้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าถึงสถานีแล้วนะครับ ก็เจอพี่ข้างทางก็เลยทักทายกันนิดหน่อยนะครับ ก็พอดีว่าเป็นเพื่อนร่วมทาง พี่เขาก็น่าจะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ชุมชนทางรถไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ ผมก็เดินสำรวจบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟก่อนที่จะไปซื้อตั๋วนะครับ ก็ ถึงแต่เช้าเลยก็เลยมีเวลาที่จะดูว่าสถาน นีรถไฟนี้เป็นยังไงนะครับ ไกลแค่ไหน ใหญ่ไหม มีอะไรพิเศษนะครับ สถานีบ้านแหลมครับ ตอนนี้ก็เดินไปตามชานชาลา รถไฟสถานีบ้านแหลมนะครับ เพื่อที่จะ เลียบรางไปเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วนะครับ แต่ผมยังไม่ซื้อตั๋วเลย ผมก็จะเดินเที่ยวรอบสถานีก่อนว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูป่ากงกลาง พาไปดูแม่น้ำมหาชัยนะครับ ว่าบรรยากาศตอนเช้าๆที่แม่น้ำมหาชัย จะเป็นยังไง จะสวยบรรยากาศจะดีแค่ไหนนะครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำมหาชัยแล้วนะครับ ก็ที่สถานีเขาก็จะทำ สะพานเพื่อที่จะทอดไปให้ถึงแม่น้ำนะครับ ว่า ให้คนที่เป็นผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาดูได้นะครับ ว่าบรรยากาศแม่น้ำเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในแม่น้ำมหาชัยนะครับ ในตอนเช้าๆประมาณ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนะครับ ก็บรรยากาศก็จะเงียบสงบนะครับ แล้วก็มีลมเย็นๆนิดๆนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ต้นไม้ที่อยู่ที่นี่จะเป็นต้น แสมนะครับ จะเป็นต้นแสมจะไม่ใช่ต้นโกงกางนะครับ อืม ตอนนี้ก็เดินออกมาจากแม่น้ำแล้วเพื่อที่จะเดินเลียบคลอง หรือแม่น้ำมหาชัยไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังของสถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับ นี่ก็คือป่ากงกลางนะครับไอ้ป่าแสมนะครับที่ ต้นแสมต้นลำพูนอะไรพวกนี้ที่เรา เห็นอยู่นะครับ เป็น ชายฝั่งของแม่น้ำมหาชัยนะครับ
ที่ท่าฉลอมนะครับ ก็ อยู่อีกฝั่ง สถานีรถไฟบ้านแหลมวันนี้ผมจะไปแม่กลองนะครับอีกรอบหนึ่ง วันนี้จะไปสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็ จะไปวัดจุฬามณีนะครับต่อ ก็ ก่อนไปก็ตอนนี้มารอรถนะครับ รอซื้อตั๋วแต่ว่า จะเริ่มเปิดประมาณเจ็ดโมงนะครับ ก็เลย เดินถ่ายบรรยากาศรอบๆสถานีรถไฟ บ้านแหลมก่อนนะครับ ก็ ริมแม่น้ำมหาชัยนะครับ ก็ บรรยากาศ เมืองติดทะเลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่มีแม่น้ำไหล เข้ามาออก ไปปาก แม่น้ำนะครับ ไหลลงสู่ทะเลนะครับ ก็จะมีพวกเรือประมงเรือ ต่างๆเยอะไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นทะเลเป็น เขาเรียกว่าเมืองชายฝั่ง ก็บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศทะเลทะเลนะครับ
ตอนนี้ผมก็เดินกลับมาที่หน้าสถานีนะครับ แล้วก็มาเห็น street art บนกำแพงนะครับ street art นี่ก็เป็น ศิลปะแบบหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมายนะครับ จะเขียนบนกำแพงผนังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยนะครับ ก็จะมีความสวยงาม ส่วนมากแล้ววัยรุ่นนะครับ ก็จะชอบมากนะครับ หลังจากที่เดินดู ภาพผนังแล้วนะครับ ผมก็จะไปซื้อตั๋วแล้วก็รอขึ้นรถไฟเลย เพราะรถไฟจะมาแล้วครับผม
เป็นครั้ง
ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วนะครับ รถไฟขบวนแรก เจ็ดโมงสามสิบ ออกจากสถานีรถไฟบ้านแหลมไปแม่กลองนะครับ
ทราบครับที่นี่สถานีบ้านแหลม
ไปขึ้นรถไฟกันเลยนะครับ
การ รถโปรดติดต่อสิ่งของและชำระบ้าน
โกโก
การ
้
รถให้ด้วยต้องรับ
ไปกันเลยครับ โกโก้
ขบวนนี้
หาที่นั่งกันเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะนั่งประมาณกลางๆขบวนนะครับ ก็กลางค่อนมาทางท้ายว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ารอบก่อนผมนั่งประมาณ ค่อนไปทางหน้าขบวนแล้วนะครับ ว่าความรู้สึกจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ระหว่างหน้าขบวนกับท้ายขบวน เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์การนั่งให้ฟังนะครับ พอหาที่นั่งที่เหมาะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้รถไฟออกนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้รถไฟก็ออกจากสถานีบ้านแหลมนะครับ เพื่อที่จะไปสถานีแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบ ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางนะครับ ผมก็ถ่ายบรรยากาศภาพข้างทางสถานีให้ดูนะครับ ลงจากรถไฟเสร็จผมก็เดินเที่ยวตรงหลังสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ ก็จะเจอบรรยากาศชายฝั่งแม่น้ำนะครับ แล้วก็
สุธาคา
มีร้านกาแฟมี
เฟ่ห้องเล็ก
สถาปัตยกรรมหลายๆแบบนะครับ แล้ววันนี้ก็พอเดินเสร็จผมก็จะไปสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมที่วัดเพชรสมุทรนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าไปในวัดเพชรสมุทรนะครับ เพื่อที่จะบูชาดอกไม้เพื่อที่จะเข้าไปสักการะหลวงพ่อบ้านแหลม และหลังจากนั้นก็จะไปปิดทองหลวงพ่อนะครับ
ๆขอดอกไม้ได้
ไปรับดอกไม้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปจุดธูปเทียน แล้วก็กล่าวคำบูชาหลวงพ่อนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปบนพระประธานนะครับ บนชั้นลอยเพื่อที่จะไปปิดทองบนองค์พระนะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ การปิดทองนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ จะปิดตรงไหนขององค์พระก็ได้นะครับ การปิดทองไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับ ว่าจะทำยังไง ปิดตรงไหนก็ได้ส่วนไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเชื่อได้เลยตอนนี้ก็กำลังปิดทองอยู่นะครับ หลังจากปิดทองเสร็จผมก็จะลงไป แล้วก็กราบหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะลาหลวงพ่อแล้วก็เดินดูบรรยากาศรอบเมืองแม่กลองนะครับ บริเวณสถานีรถไฟและในตลาดร่มหุบนะครับ แล้วก็เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลากรุงศรีนะครับ แม่ค้าในตลาดแนะนำมาบอกว่าถ้ามาแม่กลองให้ลองไปชิมดูนะ ตอนตอนนี้ก็ปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กำลังจะลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เดินหา ทานข้าวหาของกินอร่อยๆในแม่กลองนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทานอาหารเสร็จก็เดินเที่ยวสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมารอรถไฟเพื่อที่จะกลับมหาชัย
ตอนนี้เราจะขึ้น ไป
ตอนนี้คือกำลังขึ้นรถไฟขากลับมหาชัยนะครับ สถานีบ้านแหลม ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรถไฟออกจากสถานีแม่กลองไปบ้านแหลมนะครับ หาที่นั่งกันก่อนครับ
ขบวน โอ้ ตรงนี้ก็ได้นะ ก็มา ครับ แต่วันนี้จะมาไหว้หลวงพ่อ
รถไฟก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ดู ข้างทางถ่ายวิวข้างทางถ่ายนักท่องเที่ยวบริเวณรางรถไฟ สถานีแม่กลองนะครับ บริเวณตลาดร่มหุบ
ว่า
ที่คนไทยและชาวต่างชาติจะรู้กันนะครับ ถ้าพูดถึงตลาดร่มหุบนี้ ชาวต่างชาติจะ รู้เลย ตอนนี้ก็คือ ออกมาบริเวณด้านนอกแล้วนะครับ เป็นเส้นทาง กลับบ้านเราก็คือกลับมหาชัยสถานีบ้านแหลม พอถึงสถานีบ้านแหลมแล้วก็ต้องเดินเท้าออกมาเพื่อที่จะขึ้นเรือข้ามฟากไปฝั่งมหาชัย แล้วก็นั่งรถกลับบ้านนะครับ แค่นี้นะครับ